สวัสดีค่ะ เพนลาวีซ่าค่ะ พาทำพาเที่ยวเรียวๆบ้านๆนะคะ วันนี้เพนจะมาทำไส้กรอกชีส ปูอัดชีส โดยขนมปังแล้วก็ไข่แบบง่ายๆกันค่ะ แบ่งเชดด้าชีสเราออกเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหั่นไส้กรอกอะค่ะ ไส้กรอกเราหั่นเป็นสี่ส่วนห้าส่วนหนาบางตามที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็หั่นขนมปังแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ตีไข่แบบไข่เจียวเลยนะคะ พอกระทะเราร้อน เราก็ใส่เนยลงไปค่ะ รอบแรกเราจะลองใช้เนยนะคะ เพนใช้ไฟกลางมาค่อนอ่อนนะคะ กระทะเราร้อนได้ที่เนยเราละลาย เราเทไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วเอาขนมปังเรามาชุบให้โดนไข่ทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วรอให้ไข่เราเซ็ตตัวค่ะ พอไข่เราเซ็ตตัวเราพลิกกลับด้านเลยนะคะ และก็พับเก็บขอบให้เรียบร้อยค่ะไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ บอกแล้วไงว่าเหลียวๆบ้านๆค่ะ พับเสร็จเราก็ใส่เชดดาร์ชีสแล้วก็ปูอัดเราเลยค่ะ ช่วงนี้ใครจะใส่เกลือมายองเนสหรือว่าพริกไทยได้เลยนะคะ พอใส่เสร็จเราก็พับเขาประกบกันเลยค่ะให้ขนมปังสองด้านเราสวยๆหน่อย แล้วก็รอให้ชีสละลายก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ รอบนี้เพนจะใช้น้ำมันนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตีไข่เสร็จ กระทะเราร้อนได้ที่ก็เทไข่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาขนมปังมาชุบไข่ค่ะ รอบนี้เราจะใช้เป็นไส้กรอกชีสค่ะ พับเก็บขอบเสร็จ เราพลิกด้านที่เราพับขอบ ให้ไปโดนความร้อนนะคะ ให้เขาร้อนๆเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่ชีสกันค่ะ จะทำให้ชีสเราละลายดีค่ะ พอพลิกขึ้นมาแล้ว เราก็ใส่ชีสและไส้กรอกเราเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ใครจะใส่มายองเนสใส่เกลือหรือว่าโรยพริกไทยได้ค่ะ เอาตามชอบเลย เสร็จแล้วเราก็พลิกเข้าประกบกันเลยนะคะ สไตล์เพนลาววิซ่าค่ะ พาทำพาเที่ยวเรียวๆบ้านๆค่ะ ทำทุกอย่างให้ง่ายๆเข้าไว้นะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส แล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปทานกันค่ะ เพนชอบทานคู่กับมายองเนสค่ะ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ